หมอลำพาไปเพลิน channel น้องเบิร์ดนครินทร์หมอลำเสียงวิหค วันนี้เอาใจผมไปเลยนะครับ เอาใจแอดดิวไปเลย มานั่งคิดแล้วก็ยิ้มบ่หยุดบ่เคยคิดว่าตัวเองจะของจะมาถึงจุดนี้ จุดที่มีพี่ๆแม่ๆติดตามให้กำลังใจ จุดที่ไปใสมาใสก็มีคนรู้จัก ไปใสมาใสก็มีพี่ๆแม่ๆซื้อของมาฝากมาต้อน เบิร์ดรู้สึกดีมากๆเลยครับ อ่า วันนี้ ผม หรือแอดดิวนะครับ ก็จะมาพูดถึงน้อง น้องเบิร์ดเนี่ยเป็นเด็กน่ารักนะครับ เป็น คนที่ไม่หยิ่งนะ คุยง่ายครับ ทักก็ตอบนะ ไม่คิดว่าตัวเอง จะวิเศษวิโสมาจากไหน เพราะว่าน้องเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทั่วๆไป น้องมีอาชีพคืออาชีพหมอลำ และเป็นอาชีพที่มอบความสุข มอบความ entertain ให้กับพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านนะครับ อาชีพนี้ต้องคนใจรักจริงๆนะครับ ในเมื่อน้องเนี่ยใจรักในอาชีพนี้เนี่ยน้องจึงถ่ายทอด อารมณ์ของน้อง และก็การทำงานของน้องได้อย่างดีเยี่ยม ดีจนหัวหน้านก หรือบอสนุนะครับ ให้เป็นแอดมิน แล้วน้องก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม อัปเดตตลอดเวลาข่าวสารมากมาย ไม่ใช่แค่แอดดิวเห็นคนเดียวนะครับ คนอื่นแม่ๆก็เห็นถึงความตั้งใจของบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะครับ น้องเบิร์ด จะยิ้ม จะดีใจก็เป็นเรื่อง ธรรมชาติของเบิร์ดอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือความรู้สึกจริงๆที่น้องเบิร์ดได้ระบายออกมา น้องเบิร์ดได้แสดงความคิดเห็น หรือแสดง ความจริงใจผ่านสื่อโซเชียลออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่ น้องเบิร์ดกำลังรู้สึก และทุกคนก็ดีใจนำ กับน้องเบิร์ดด้วยนะครับ เพราะว่าเบิร์ดเป็นคนน่ารักนิสัยดีไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะ มีแม่ๆหลายท่านเนี่ยเคยเอาพวงมาลัยมาให้เบิร์ดด้วยนะครับ แล้วก็ความดี ที่จะบอกเลยนะ ความดีเนี่ยไม่เคยทรยศใครนะครับ เพียงแต่ต้องอดทน อดทนรอโอกาสนั้น อดทนทำในสิ่ง ที่ เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ และแอดดิวก็เชื่อว่าน้องเบิร์ดทำได้นะครับ ผมหรือแอดดิวเนี่ยบอกเลยว่าชื่นชมน้องเบิร์ดมานานแล้ว เคย เข้าไปคุยกับน้องเบิร์ดนะ แล้วก็ ทักทายน้องเบิร์ดตามปกติเลย น้องเบิร์ดเป็นเด็กที่มารยาทดีมากครับ บอกเลยนะตรงนี้เลย เบิร์ดนครินทร์เสียงวิหคเป็นเด็กที่มารยาทดีมากๆ แล้วน้องน่ารักมากๆครับ จริงๆน้องก็ไม่ใช่เด็กนะ น้องก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่าแอดแก่กว่าน้องเขาเยอะ <laughs> นะก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเราก็คุยกันแบบพี่น้องนะน้องเป็นคนน่ารักครับพูดเก่งเป็นคนพูดจาเพราะพูดชัดถ้อยชัดคำนะครับ คนทำดีทำเพื่อองค์กรของตัวเองและทำในสิ่งที่ตัวเองรักมักจะได้สิ่งดีๆเข้ามาและเป็นบวกเสมอนะครับก็ต้องขอชื่นชมเบิร์ดนครินทร์ด้วยนะครับ น้องก็รักษาความดีแล้วก็ รักษามาตรฐานของเสียงวิหคต่อไปก็เหมือนเกลือที่รักษาความเค็มอะไรประมาณนี้นะ รักษาความดีแบบนี้ไปนานๆนะเบิร์ด ดีใจนามบักหลาไปใสมีแต่คนรู้จักบักหลานะครับ แบบนี้คือดีสุดๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนทำงานด้วย อ่าเห็นหน้าเบิร์ดตอนแรกเนี่ยที่มาเสียงวิหคเนี่ย นึกสงสารเห็นใจนะบางท่านก็บอกมาแบบนี้นะครับอยากให้มีคนรู้จักอยากให้ได้มาลัยคือเพิ่นแต่พี่บ่มีกำลังทรัพย์พอจ้าแต่ตอนนี้ดีใจนำเด้อจะรักษาความดีไว้เด้อบักละนี่คือน้องเบิร์ดมาถึงจุดนี้ได้ยังไงก็คือความสามารถของเขาแล้วก็แววของเขานะครับก็คือมันจะมีออร่าออกมาแล้วก็ การทำงานที่ฉายแววออกมา ไปเตะตากับบอสนะครับแล้วก็ แอดดิวบอกเลยแอดดิวก็เฮ้ย เบิร์ดนครินทร์เนี่ยเก่งเว้ยชอบชอบในการพูดชอบในการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะเพราะว่าเราอะทำสื่อเสียงวิหคมานานเราติดตามเราก็รู้สึกว่า เบิร์ดนครินทร์เนี่ยไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา <laughs> แกจะโพสต์ตลอดเลยจะโพสต์นู่นโพสต์นี่จะระบายจะอัปเดตให้ มิตรรักแฟนเพลงเนี่ยได้เห็นและรักแฟนเพลงเขาก็ชอบนะครับโอเคนะยังไงก็ รักษาความดีแล้วก็ความน่ารักแบบนี้ไปตลอดนะครับยังไงก็ถือว่าความขยันความพยายามของเบิร์ดเนี่ยจะทำให้แม่แม่ เอฟ ซี ที่รักและเอ็นดูเบิร์ดเนี่ยมีคนรู้จักเยอะขึ้นไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักทายเพราะความน่ารักของน้องนะครับยังไงก็เอ็นดูน้องแล้วกันนะวันนี้นะใครที่เจอน้องก็เอาพวงมาลัยไปให้น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ